เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ จังหวัดสมุทรสาคร หรือที่ชาวบ้านเรียกว่ามหาชัย เป็นจังหวัดชายทะเลตั้งอยู่ปากแม่น้ำท่าจีน ห่างจากกรุงเทพประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีบันทึกไว้ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เมื่อคราวพระเจ้าเสือเสด็จประพาสทางชลมารค กำเนิดเป็นเรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ผู้จงรักภักดี จังหวัดสมุทรสาคร ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เรียกได้ว่าสมุทรสาครเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลยามราตรี มีสินค้าเกษตรและประมงเข้ามาค้าขายกันตลอดคืน ผู้คนมากมายทั้งชาวไทยและต่างชาติ ต่างหลั่งไหลเดินทางเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมาก ตราประจำจังหวัดสมุทรสาคร เป็นรูปเรือสำเภาจีนแล่นในทะเล ด้านหลังเป็นโรงงานและปล่องไฟ ซึ่งแสดงให้เห็นความรุ่งเรืองที่มีมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน หนังสั้นเรื่องนี้สร้างขึ้นจากความตั้งใจที่จะสื่อสาร สร้างความเข้าใจให้เครือข่ายทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชนในชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการดูแลรักษาผู้ป่วยจิตเวชให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข
เขาก็ตัดสินใจเดินทางกลับเขาบอกส่วนหนึ่งเนี่ยคือช่วงนี้ตกงานด้วย อย่างที่บอกนะพอตกงานเขาก็ไม่มีทางเลือกเขาก็กลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับ
นายต้นเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่เคยกักตัวในช่วงโควิด
ให้ดูบรรยากาศกันนะครับ
สิบเก้า จึงไม่ได้เดินทางไปรับยาอย่างต่อเนื่อง
ญี่ปุ่นเนี่ย ปลายเชิดแล้วฮะปลายกำลังขึ้นไปเชิด
ประกอบกับการเลิกจ้างของที่ทำงาน
นิดๆแต่มีของเราเนี่ยฮะกำลังดีอย่างนี้
นายต้นจึงเกิดความเครียดและกังวล
เลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะครับ การ์ดอย่าตก <laughs> นะฮะแล้วก็ทำคะแนนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
พี่ไปไปตลาดกัน
ไปไปก็ไป
พี่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยเหรอ ตอนนี้เขาให้ใส่กันเชื้อโควิด สิบเก้า นะ
โอ้ยไม่ต้องทรงต้องใส่หรอก รำคาญหายใจไม่ออก
ไม่ได้ เดี๋ยวตำรวจเขาจับ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกไปเถอะไปแป๊บเดียว
พี่ไปถึงตลาดใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า
อุ้ย ก็บอกว่าไม่ใส่ไงรำคาญ
ไม่ได้ เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว
เนี่ยพี่หนูบอกแล้วใส่แมสก็ไม่ใส่เตือนอะไรก็ไม่ฟัง
จะใส่ทำไมล่ะโหซื้อข้าวสองสามอย่างจะมานั่งใส่แมสยุ่งยากเปล่าๆ
เดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เข้าไง
โอ้ใครจะไม่ให้เข้าก็ลองดูสิใครจะไม่ให้เข้า
ขออนุญาตรับแจ้งนะคะ การค่ะขออนุญาตรับแจ้งนะคะ ค่ะค่ะ คุณคะตอนนี้เราไม่สามารถเข้าตลาดได้นะคะ
ทำไมอ่ะทำไมเข้าไม่ได้เข้าไปซื้อกับข้าวแค่เข้าไม่ได้เหรอ
ถ้าคุณไม่สวมหน้ากากอนามัยเราให้คุณเข้าไม่ได้ค่ะ
อะไรแค่ซื้อกับข้าวสองสามอย่างแค่นี้มันอะไรนักหนา
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
สวัสดีครับหนึ่งเก้าหนึ่งสมุทรสาครยินดีให้บริการแจ้งเหตุอะไรครับ
สวัสดีค่ะคือตอนนี้มีผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีอะค่ะกำลังคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้มีดจี้คอตัวประกันอยู่ด้วยอะค่ะ
เหตุเกิดที่ไหนครับ
ตรงตลาดนัดป้าคีที่พันท้ายอะค่ะ
ตลาดนัดป้าคีนะครับที่พันท้ายนะครับ ทราบครับอย่าเข้าไปใกล้นะครับรักษาระยะห่างเข้าไว้นะครับเดี๋ยวจะได้รับอันตราย จะรีบส่งเจ้าหน้าที่ไปครับผม
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีครับจากหนึ่งเก้าหนึ่งสมุทรสาครนะครับ ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดจี้คอตัวประกันครับเหตุเกิดที่ตลาดนัดป้าคีครับที่พันท้ายครับผม
เหตุเกิดที่ตลาดนัดป้าคี พื้นที่พันท้าย
ขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่ไปที่เกิดเหตุด้วยครับ
เอ่อ ประสานกู้ชีพโคกขามตรวจสอบค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กู้ชีพโคกขามจากศูนย์กู้ชีพสาครวสองเปลี่ยน จะลดตรวจสอบผู้ป่วยชายอายุประมาณ สามสิบ ปี ช่วงนี้มีอาการคลุ้มคลั่ง ใช้มีดจี้ตัวประกัน บริเวณตลาดนัดป้าคีพันท้ายเปลี่ยน
ครับ เบื้องต้นนะครับ ชายนะครับ ชื่อว่านายต้นอายุประมาณ สามสิบ ปีนะครับ มีการคลุ้มคลั่งประมาณ สิบห้า นาทีที่ผ่านมา เหตุเกิดจากความไม่พอใจจุดคัดกรองของตลาดนะครับ ใช้อาวุธมีดจับตัวผู้หญิงเป็นตัวประกัน
มีญาติอยู่เรียบร้อยคุยกับญาติเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมเข้าไปเจรจาดูก่อนถ้าไม่ได้ไงให้ทีมเราเนี่ยพร้อมที่จะจับยึดนะครับเดี๋ยวผมให้สัญญาณแล้วก็จับยึดเลย
ครับ
ทีมโคขามประสานรถ advance พิชิตสาครมาจุดเกิดเหตุเนื่องจากผู้ ป่วยคลุ้มคลั่ง มีอาวุธมีด จับเจ้าที่คัดกรองในตลาดเป็นตัวประกันขอรถ advance ตัวที่รถที่เกิดเหตุครับ
ขณะนี้กำลังประสานทีม advance จากรพสมุทรสาครเข้าสนับสนุนณจุดเกิดเหตุเปลี่ยน
จากกู้ชีพสาคร ขอรถแอดวานซ์สนับสนุนกู้ชีพโคกขาม เหตุชายคลุ้มคลั่งตลาดนัดป้าคีค่ะ
ต้นเป็นไงมีอะไรไหนมาคุยกับพี่ดินะมาเร็วเข้ามานี่มามา มาบอกพี่แล้วใครใครทำอะไรให้มาอยู่กับพี่นี่มาเร็วมามามาวุฒิ มาต้นมามามากินน้ำก่อนเนี่ยมาแล้วมาหิวน้ำมาเร็วมามาใครยุ่งหรอกมาเดี๋ยวมามากินน้ำมาน้ำ
จากโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะไปเก็บ
เบื้องต้นชายสามอายุประมาณสามสิบกว่าปีนะครับเดินทางมาตลาดแล้ว
กระบวนการรักษาผู้ป่วยจิตเวช ณ ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมุทรสาคร ขั้นตอนที่หนึ่ง คัดกรองระดับความรุนแรงของผู้ป่วย ขั้นตอนที่สอง ส่งผู้ป่วยเข้ารักษาตามโซนพื้นที่ ขั้นตอนที่สาม ประเมินภาวะสุขภาพทางกาย ตรวจร่างกาย ตรวจความผิดปกติทางห้องปฏิบัติการ ตรวจเอ็กซเรย์ ตรวจคลื่นหัวใจ และแก้ไขปัญหาภาวะสุขภาพทางกาย เมื่อมีความผิดปกติ ขั้นตอนที่สี่ ปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านจิตเวช ขั้นตอนที่ห้า ติดต่อประสานงานส่งต่อรักษาอาการทางจิตเวช ณ สถาบันกัลยาราชนครินทร์ หลังจากที่นายต้นรักษาหายแล้ว ก็กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างปกติ หลังจากนั้นก็มีการให้ความรู้ในชุมชน เรื่องการดูแลผู้ป่วยจิตเวช โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดูแลรักษาอาการป่วย ให้แก่ผู้ป่วยและญาติ เพื่อให้ผู้ป่วยอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข สรุป เมื่อพบผู้ป่วยฉุกเฉินจิตเวช ประชาชนแจ้งขอความช่วยเหลือโทร หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งหกหกเก้า เจ้าหน้าที่จะเข้าดูแลผู้ป่วยจิตเวชณจุดเกิดเหตุ และนำส่งโรงพยาบาลในพื้นที่ตามสิทธิ์ โรงพยาบาลตรวจคัดกรองโรคทางกาย และแก้ไขปัญหาโรคทางกาย ก่อนนำส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ เมื่อผู้ป่วยจิตเวชอาการดีขึ้น สถาบันกัลยาราชนครินทร์จะส่งผู้ป่วยกลับสู่ชุมชน โดยแจ้งข้อมูลผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลต้นทาง หรือสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลส่งต่อข้อมูลผู้ป่วยให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ ให้ความรู้กับญาติและผู้ดูแล ให้ความรู้แก่ประชาชนในชุมชน เฝ้าระวังสังเกตอาการกลุ่มเสี่ยง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดตามเยี่ยมผู้ป่วยจิตเวชและดูแลต่อไป
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิธินันท์สร้อยอากาศ จิตแพทย์จากกลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มเสี่ยงและการเฝ้าระวังนะคะ คนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสำหรับการที่เราจะดูแลเป็นคนไข้จิตเวชฉุกเฉินเนี่ยนะคะ ก็อาจจะแบ่งได้หลายกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยอาจจะเป็นคนไข้จิตเวชเดิมที่เราไม่แน่ใจอาการของเขานะคะ หรือว่าเป็นคนไข้ที่เคยมีประวัติทำร้าย ทำ ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้อื่น ทำลายข้าวของ มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ ทั้งในทั้งทางคำพูดหรือการกระทำ รวมทั้งคนที่อาจจะไม่เคยมีประวัติจิตเวชมาก่อน แต่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ ก็นับว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นกัน รวมไปถึงคนที่ดื่มสุราหรือใช้สารเสพติดนะคะ เพราะเวลาที่เขามีความมึนเมาจากสุราสารเสพติดเนี่ย อาจจะทำพฤติกรรมที่มีความรุนแรงนะคะ แล้วก็เข้าข่ายของผู้ป่วยจิตเวชฉุกเฉินได้เช่นกันค่ะ ช่วงเวลาที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ ว่าอาจจะมีผู้ป่วยจิตเวชฉุกเฉินมากขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะพบได้ในช่วงที่เงินเดือนออกนะคะ เพราะว่าคนไข้หลายๆกลุ่มเนี่ยพอมีเงินก็สามารถนำไปดื่มสุราได้มากขึ้น ใช้สารเสพติดได้มากขึ้นนะคะ ทำให้เขามีอาการมากขึ้น รวมทั้ง อาจจะเป็นในบางเคสบางกรณีก็คือวันครบรอบต่างๆ เช่นวันครบรอบการเสียชีวิตของคนสำคัญของคนไข้ หรือว่า อาจจะเป็นวงรอบที่มันเป็นตามระยะของตัวโรคอยู่แล้วนะคะ ที่เกิดอาการได้บ่อยๆ ก็นับว่าเป็นจุดที่เราต้องเฝ้าระวังเช่นกันค่ะ นอกจากช่วงเวลาที่หมอกล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ จะมีเรื่องของ สิ่งอื่นๆที่อาจจะเป็นสิ่งกระตุ้นให้คนไข้ได้นะคะ ส่วนแรกก็คือเรื่องของความเครียด เหตุการณ์ฉุกเฉินที่กระทบกระเทือนจิตใจคนไข้นะคะ ปัญหา ต่างๆที่คนไข้ได้พบในช่วงประจำวัน รวมทั้งคำพูดที่อาจจะกระตุ้นคนไข้ให้รู้สึกแย่กับตนเองกับสภาพตัวโรคนะคะ หรือคนไข้ขาดยาจิตเวชที่ตัวเองรับประทานเป็นประจำนะคะ ก็มีส่วนทำให้คนไข้เกิดอาการเหล่านี้ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของสัญญาณเตือนนะคะ ว่าเมื่อไหร่เนี่ย คนไข้เริ่มมีสัญญาณเตือนว่าอาจจะ ต้องได้รับความช่วยเหลือเป็นกรณีฉุกเฉินนะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งสองด้าน คือเป็นด้านที่คนไข้ไม่นอน วุ่นวาย เดินไปมา มีหูแว่วภาพหลอน ก้าวร้าวอาละวาด หรืออาจจะเป็นในด้านของการเงียบซึม นิ่งเฉย ไม่พูด แยกตัวเก็บตัว ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ ขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละราย ซึ่ง ก็อาจจะต้องแตกต่างกันไปทั้งในจำนวนคนไข้ที่แตกต่างกันเอง รวมทั้งในแต่ละคนก็อาจจะมีได้ทั้งสองอาการในบางช่วงเหมือนเช่นกันนะคะ ก็ให้เฝ้าระวังและสังเกตตรงนี้ค่ะ สำหรับความรุนแรงนะคะ ในบางความรุนแรงของอาการญาติสามารถจัดการดูแลผู้ป่วยเองได้ แต่หากคนไข้มีอาการรุนแรงมากขึ้นนะคะ เช่นคนไข้ดูก้าวร้าวมาก อาละวาดมาก มีอารมณ์รุนแรง เริ่มทำร้าย ทำละ ทำลายข้าวของ ทำร้ายคน หรือ หรือพูดจารุนแรงอย่างมากเนี่ย เราก็ไม่แนะนำให้ญาติจัดการเองทั้งหมดนะคะ ในกรณีที่ประเมินแล้วว่าคนไข้อาจจะก่อความรุนแรงได้ ความปลอดภัยของผู้ดูแลก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน ดังนั้นเราก็จะแนะนำให้ผู้ดูแลสังเกตคนไข้ ในระยะที่ห่าง และเป็นระยะที่ปลอดภัยสำหรับตัวเอง แล้วขอความช่วยเหลือจากทางชุมชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทั้งมีทั้งหน่วยงานรัฐรวมทั้งหน่วยงานของทางชุมชนเอง ซึ่งคงได้กล่าวไว้แล้วข้างต้นในวิดีโอนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คนไข้อาการยังน้อยอยู่ ยังสามารถพูดคุยได้ ญาติอาจจะช่วยดูแลปลอบใจ หรือว่าช่วยชักจูงให้คนไข้กินยาได้ ขึ้นอยู่กับกรณีค่ะ